เจ้านายเจ้านาย เจ้านายเจ้านายรู้ไหมว่าหิมะมันตกหน้าเจ้านาย ฮะ ไหนล่ะไหน ฮะหิมะตกเหรอใช่แล้วเจ้านาย อ๋อเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ โอเคไหมเหมียวแจม โอเคเจ้านายโอเคโอเคโอเคเจ้านายโอเคโอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วอาบน้ำก่อนดีกว่าอะจุยโอ้โห ทำไมมันเย็นเจี๊ยบขนาดนี้เนี่ยอุ๊ยอากาศหนาวนี่หว่าฉันก็ต้องแบบเปลี่ยนเป็นน้ำอุ่นดิโอ้ย ค่อยลงหน่อยสิ เกือบไปแล้วเนี่ยเกือบแบบ ตัวแข็งไปหมดแล้วไหนหน้าชุด ไหนหน้าชุดหน้าหนาวนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวรีบไปร้านสะดวกซื้อก่อนดีกว่ามาเหมียวแก้มมาเหมียวโอเคเจ้านายมาเดี๋ยวเราไปร้านสะดวกซื้อกันดีกว่าโอเค อุ้ยทำไมหิมะมันตกหนักอย่างนี้แล้วเนี่ยรีบไปก่อนดีกว่าเหมียวแจมเจ้านายเจ้านายเร็วๆรีบไปเหมียวจะตัวแข็งหมดแล้วล่ะเนี่ย เออรีบไปอยู่แล้วนี่ไงถึงร้านมินิมาร์ทสักที อ้าวเว้ยเลยแล้วเลยโอ้ยอยู่ตรงนี้มารีบไปกันเถอะเหมียวแจมเจ้านายล้อเหมียวด้วยเจ้านาย รีบไปก่อนดีกว่าโฮ้ยในที่สุดพายุหิมะก็หายไปสักทีมารีบซื้อของก่อนดีกว่าโอ้โห อันนี้ก็น่ากินยำสาหร่ายก็น่ากินโอ้โหเอาโคลาไปด้วย2 ขวดเสร็จแล้วก็เอามาม่าแห้งไปด้วยเอาแซลมอนบูดอุ้ยอ้าวเหมียวแจ่มทำอะไรของพี่เขาอะเหมียวไม่ได้ทำนะอุ้ยหล่นอีกแล้วเนี่ยอุ้ยมีไอนี่ด้วยก็น่ากินแต่จำชื่อมันไม่ได้แฮะเอาไอศครีมไปด้วยโอ้โหอากาศหนาวแบบนี้ก็กินของเย็นอร่อยสดชื่นแฮ่ล้อเล่นล้อเล่นแฮ่ก็มันเป็นความจริงนี่ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านายเจ้านายพายุหิมะหยุดแล้วมา วันหยุดทั้งทีเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเถิดเจ้านายโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะพาแกไปที่สวนสนุกนะโอเคไหมโอเคเจ้านายโอเคจ้าเดี๋ยวฉันจะพาแกน่ะไปทิ้งที่สวนสนุกอ้าวเจ้านายทำแบบนี้กับเหมียวได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นน่ะฉันไม่พาแกไปทิ้งหรอก มาเหมียวแก้มรีบไปก่อนดีกว่าโอเคเจ้านาย เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวฉันจะพาแกไปขึ้นบอลลูนก็แล้วกันนะเอาลายนี้ดีกว่าโอเคไหมเหมียวแก้มโอเคเจ้านายมารีบขึ้นกันเถอะเอะแต่ว่าลายนี้มันเป็นลายอะไรนะอุ้ยเหมียวแก้มดูดิดูดิลายตรงนั้นก็คือ น้องเห็ดโอ้โห ดูสิ ดูโอ้โหบรรยากาศแบบโคตรดีแบบดีมากเหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์เลยอะ เหมียวก็ว่าอย่างนั้นเจ้านาย โอ้โหดูสิดูสิมีปราสาทอยู่ตรงนั้นด้วยอุ๊ย เดี๋ยวเราขึ้นบอลลูนเสร็จเดี๋ยวเราไปนั่งเรือเป็ดกันเถอะเหมียวแก้มโอเคเจ้านายโอเค อุ้ยทำไมเหมียวแก้มต้องเดินใส่ตูดอย่างนั้นน่ะเจ้านายอย่ามาบูลลี่จี้เหมียวแก้ม นี่มานั่งอ้าวทำไมเหมียวแก้มมีแต่หัวเนี่ยโอ้โหดูสิวิวดีดีโอ้โห ดูสิมีปราสาทอยู่ตรงนู้นด้วยว้าว มาเดี๋ยวเราไปนั่งชิงช้าสวรรค์ก่อนดีกว่า โอเคเจ้านายโอเค ไปทางไหนนะ นั่นทางนี้หรือเปล่าอ๋อทางนี้ ทางนี้นี่นาเกือบลืมไปเลยใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันแหละมาเดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะเหมียวแก้มโอเคเจ้านาย พี่พนักงานคะซื้อตั๋ว2ตั๋วค่ะเอ๊ะน้องซื้อ2ตั๋วทำไมเห็นมาแค่คนเดียวพอดีหนูมากับแมวค่ะอ๋อพอดีพี่ไม่เห็นอะมาเหมียวแก้มรีบขึ้นมาอุ้ยเห็นแต่หัวเหมือนเดิมอีกแล้ว เจ้านายอย่ามาบูลลี่จี้เหมียวแก้มโอ้โห วิวดีมากดูสิเรือเป็ดก็สวยเห็นปราสาทโอ้โหดูตอนหิมะตกสิโอ้โหบรรยากาศฉันนึกถึงซีรีส์เกาหลีเลยแน่ เหมียวก็ว่าอย่างนั้นแหละเหมียวก็นึกถึงซีรีส์เกาหลีพวกซีรีส์มาเหมียวฉันขอเล่นอันนี้นะเจ้านายเล่นไปเลยเถอะเหมียวขอไม่เล่นก็แล้วกันโอเคเหมียว โอ้โหดูสิโอ้โห เยี่ยวฉันจะราดอยู่แล้วละเนี่ยฮ่า <laughs> โอ้ยหนูอันเนี้ยเจเล่นมานานแล้ววู้ กรีดสิหนูกรีดว้าว กรีดแล้วค่ะแต่เสียงมันบอออกค่ะ ป้าอ้าวเว้ยฉันไม่ได้เป็นป้านะฉันเป็นพี่อ้าวเหรอคะคุณพี่อะเฮ คุณพี่ค่ะเฮ้ยอะไรกันนี่ฉันละเบื่อ มาเหมียวแก้มเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันเถอะ โอเคเจ้านายโอเค อ้าวเหมียวแก้มเดินใส่ตูดอีกแล้วนะเนี่ยโอ้ยเจ้านายอย่ามาบูลลี่จี้เหมียวแก้มสิเออน่ะฉันแค่ล้อเล่นเองโอ้ยอะไรของเจ้านายเนี่ย เอออย่างงอนกันเลยนะมามาเดี๋ยวเรากลับไปกินของแซ่บๆกันเถอะเอ้ย อุ้ย โอ้โห รอดอย่างแบบเฉียดฉิวโอ้ my god ดีนะรถไม่แบบ โอ้โหดูสิรถฉันพรุ่งนี้ฉันก็ต้องเอารถไปซ่อมแล้วแหละมั้งสู้ชีวิตขนาดเนี้ย มาเหมียวแก้มรีบออกมา โอเคเหมียวกำลังจะไป โอเคเร็วๆด้วยล่ะเจ้านายเจ้านายได้ยินไหมว่าเขาบอกว่าห้ามกินน้ำปั่นสีม่วงตอนหิมะตกหนักนะเจ้านายฮะมันจะเป็นความจริงเหรอเนี่ยโอ๊ยบ้าตายอย่ามาล้อเล่นนะเดี๋ยวฉันจะลองหามากินดูฉันจำได้ว่าวันนู้นฉันสั่งน้ำปั่นสีม่วงมาจาก dark web น่ะ นี่ไงเดี๋ยวฉันจะมาลองกินดูเอาแกกินด้วยสิเจ้านายเออกินเถอะไม่เห็นเป็นอะไรหรอกโอเคเจ้านาย อร่อยดีเนี่ยมาเดี๋ยวเรารีบไปนอนก่อนดีกว่าโอ้โห นี่มันก็จะ1 ทุ่มแล้วไม่ต้องสงสัยนะพอดี1 ทุ่มนะฟ้ามันสว่างเฉยๆโอ้โหเจ้านายไม่เปลี่ยนชุดด้วยก็ฉันขี้เกียจอ่ะ <coughs> นี่เหมียวแจ่มนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเจ้านายข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> นี่มันที่ไหนกันเนี่ยช่วยฉันด้วยเป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย